โอเคทางนู้นก็ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ หนึ่งหนึ่งสองวันนี้เสียเวลาไปประมาณ เจ็ดสิบกว่านาทีนะครับตอนนี้น่าจะเพิ่งถึงพิจิตร นะครับไม่รู้ว่าเสียเวลาเพิ่มเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด่วนนำหกสามสี่นะครับที่มาก่อนนะครับ บางวันก็มาก่อนหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วบางวันก็อยู่หลังหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ หกสามสี่ จี เอ เหมือนเคย สี่ห้าสี่สอง นึกว่าหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วนะฮะยังไม่ใช่ รถสินค้านะครับไม่ใช่รถโดยสารขึ้นไม่ได้ นะครับ ถ้าสมมติว่าวันนั้นนั่งหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วรถมันเสียเวลาอย่างเงี้ย โหเรียบร้อยเลยนะ วันนี้เจ็ดสิบกว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย อืม ล้อลีหนึ่งหนึ่งหนึ่งแน่นอน ไม่รู้ว่าพอหนึ่งหนึ่งออกไปเนี่ยนะฮะจะออกเลยไหม โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแล้วนะฮะ อัลสตอม หึ หมายเลขอะไรเนี่ย อ๋อ สี่หนึ่งสามแปด
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่ออกขบวนรถจากสถานีชุมแสงปล่อยลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้ามาจากต่างที่นะครับจะขึ้นหนึ่งหนึ่งสองไป
ขบวนรถที่จากสถานี เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งปลายทางสถานีเอกชัย มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งตามสถานที่นั่งที่ระบุในตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จะมีโอกาสได้รับใช้บริการท่านขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่าหกสามสี่จะออกเลยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูกัน